ถ้าถามว่าหน้าฝนแบบนี้โดนเชื้อราบ้างไหมคือมีค่ะเชื้อรากับหน้าฝนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยการปลูกพืชในระบบไฮโดรโปนิกเนี่ยปกติก็จะมีความชื้นอยู่แล้วเนี่ยทุกคนดูนะขนาดดอกดาวเรืองที่เพาะใหม่ๆโดนละอองฝนไปนิดเดียวเริ่มมีอาการใบเหลืองใบจุดแล้วค่ะวิธีการดูแลหรือป้องกันเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายด้วยทั้งหมดเลยตอนนี้ที่เหมียวปลูกไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้หรือว่าเหมียวจะใช้เป็นกลุ่มชีวภัณฑ์ดูแลทั้งหมดเลยชีวภัณฑ์แต่ละตัวก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไป
คำตอบ ยิ่งกัน แล้ว ก็ แต่ ทำนี้ ค่ะ ผัก ค่ะ แต่
ถ้าเจอปัญหาเรื่องเชื้อราใบไม้ใบจุดใบเหลืองก็จะใช้เป็นไตรโคเดอร์มาตัวนี้เลยข้อดีของตัวนี้เลยก็คือเขาใส่ถุงกรองมาให้แล้วเราไม่ต้องมานั่งกรองเองแค่เอาไปแช่ไว้ในน้ำแล้วทิ้งไว้สักพักก็เอาน้ำใสๆเนี่ยมาฉีดพ่นต้นไม้ได้เลยแล้วที่สำคัญคือราคาไม่สูงด้วยหนึ่งถุงเล็กๆแบบนี้สามารถผสมน้ำได้ถึงยี่สิบลิตรเลยนะถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผลลัพธ์ชัดๆสามารถไปเลื่อนดูคลิปที่เหมียวลองปลูกดาวเรืองไฮโดรโปนิกครั้งแรกใน
เหลือง ข้อ อีก เลย เห็นค่ะ นะ ชัด
อี พี ที่เก้าได้เลยคลิปนั้นเหมียวก็ใช้เวลาถ่ายนานพอสมควรเพราะอยากให้เห็นจริงๆส่วนใครที่อยากลองใช้ไตรโคเดอร์มาตัวกัดเดี๋ยวเหมียวแปะไว้ให้ที่เดิมนะคะ
ค่ะ จริง ตัวนี้